วันนี้ไปเก็บลูกแปะก้วย อืม เก็บมา ได้เยอะเลย ได้หนึ่งหม้อ แต่มันเยอะมาก เอามาไม่ไหว เดินไป ถ้าเอารถไปก็จะเอารถ เก็บมาเยอะๆอยู่ เห็นไหม นี่ เอาแช่น้ำไว้ แช่ไว้ สักวันสองวัน เดี๋ยวจะมา บี้ แบบนี้นะคะ ลูกแปะก้วยนี่คือ อ่า อะไรนะ เนื้อรอบนอกของมัน มันจะเละๆเนาะ อันนี้คือเปลือกของมันข้างบน เนื้อข้างในอ่ะ มันจะมีแบบเป็นสีเหลืองๆ สีส้มๆ นี่ เม็ดมันจะอยู่ข้างใน ส่วนเนื้อมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เหม็นมาก เหมือนลูกบ๊วยที่ดองแล้วอะ แต่เนี้ย แปะก้วยอะ เหม็น เหม็นเหมือน อืม เหมือนนั่นนะคะ เหมือน เหมือนขี้ <laughs> เหม็นมากๆ ใครอย่าหลงไปนี่นะ เหยียบนี่รองเท้าต้องซักเลยนะ แบบเหม็นมากๆ แต่ใครจะรู้เนาะ ข้างในแบบอร่อยอะเนาะ นี่เห็นไหมคะ แปะก้วย ใครเคยเห็น เคยกิน เคย ที่มีขายเมืองไทยก็เนาะ เห็นหน้าตาสวยๆ น่ารัก ของแพงๆ ใครจะรู้ว่ามันเหม็นเนาะ นี่ค่ะ อืม มันจะแช่ไว้ ยังไม่แกะค่ะ มันจะได้นี่ง่ายหน่อย นี่ บี้ออกมา บี้ง่ายค่ะ บี้ออกมาแบบนี้ แล้วก็แช่ไว้ ก็เปลือกมันก็ทิ้งไป แบบนี้ อืม บางต้นแล้วแต่นะคะ ต้นแปะก๊วยบางต้นก็ลูกเล็กนิดเดียว ต้องไปหาเลือกดู นี่ก็เลือกเอาลูกโตๆมาแล้วนะ แต่บางต้นที่โตก็ อืม แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ นี่ ลูกกำลังดีกำลังสวย อืม อืม บีบออกมา <laughs> ผลลูกของมันก็ เนาะ มันบี้ง่าย มันเละๆอยู่แล้วข้างในอ่ะ บีบให้มันออกมา ไม่ต้องใช้แรงอะไรมาก บีบนิดหน่อยมันก็ออกมาแล้ว อืม ต้องใส่ถุงมือนะคะ ไม่งั้นเหม็น เออ แต่ใส่น้ำแบบนี้ไม่ไม่ค่อยเหม็นดีเนาะ อืม นี่ ต้นแปะก้วยอ่ะเขาจะมีต้นตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ลูกใหญ่ เขาจะมีเวลาปลูกอ่ะ เขาจะปลูกต้นตัวผู้ตัวเมียไว้ด้วยกันเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีลูก มีแต่ต้นตัวเมียที่จะออกลูก เอ๊ะ มีลูกให้ นี่ เมื่อกี้ที่ไปเก็บรอบๆ มีแต่ต้นต้นตัวผู้เยอะมากเลย มีต้นตัวเมียอยู่คนอยู่ต้นเดียว ออกลูกเยอะ นอกนั้นต้นตัว ต้นตัวผู้ รอบเลย นี่ ทำเลยก็ได้เนี่ย ไม่ต้องแช่ก็ได้ ก็บี้ออกมาแบบนี้ เอาเปลือกทิ้ง แล้วก็ ล้างให้สะอาด เราเอาที่เราบีบเอาลูกของมันอะ ที่บีบเสร็จแล้วอะ ล้าง ล้างให้สะอาด ให้มันกลิ่นมันเหม็นที่มันเหม็นนะเนาะ ออก มันไม่ได้มีอะไรสกปรกหรอก แต่มันกลิ่น เหม็นของมันอะติด ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปผึ่ง ผึ่งแดด ผึ่งลม ผึ่งแดดไว้สักสองวัน ค่อยเอาไปทำอาหาร ทำของหวานอะไรเงี้ย นี่ กลิ่นมันก็จะ ค่อยยังชั่วลง แต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีกลิ่น นี่ อืม มีความสุข <laughs> เปลือกมันก็ไปทิ้งไกลๆนะคะ เหม็นมาก <laughs> เหม็นแข่งกับทุเรียนได้เลย โอ้ อืม ของกินของดีของแพงแต่โคตรเหม็นเลย <coughs> เหมือนทุเรียนเนาะ อืม ของดี แต่เหม็นโคตรโคตร แค่นี้นะคะ ได้แล้ว <coughs> ได้ลูกแปะก้วยแล้ว นี่นะคะ ลูกใหญ่ นี่ อืมสวยนะ น่ากินไหม สวยไหมคะ เราจะเอาไป ผึ่งตากไว้สักสามวัน อืม ขี้มันออกมา เกลือมันน้อยมันก็ ล้างให้สะอาดกินเหม็น ไม่น่าไปเนาะ แค่นี้กินแล้ว อืม เยี่ยมเลย สวยอ่ะ เดี๋ยวไว้เก็บอีกเยอะเลย นี่ ลูกมันกำลังดี ลูกใหญ่อยู่ พักไว้เอาไปตากไปพึ่ง